สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องทีตูน Channel ของเรานะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ หน้าอีโมจินี่นะ แล้วก็สไลม์สีใส เห็นไหมใสกิ้งเลย นี่นะเห็นนิ้วเราได้ ใสกิ้ง นี่นะคะ ก็ก่อนอื่นเราก็จะมารีวิวสกุชชี่อันนี้ก่อนนะคะ นิ่ม slow นะคะ ไม่มีแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ไม่มี tag มันเป็นพวงกุญแจนะแต่ เรามันหลุดอะมันหลุดมาตั้งแต่ซื้อแล้วนะคะเนี่ยนะสายมันหลุดออกนะคะ นี่นะคะ มองเห็นไหมนะ นี่นะคะ ค่ะ ก็จะมาบีบกันดู นี่นะคะ สโลว์ค่ะ เสียงค่อยไปหน่อยขออภัยนะคะ จะพยายามให้เสียงดังที่สุด กลิ่นก็หอมๆค่ะ หอมมาก สีก็จะแตกต่างกันนะคะ นี่นะ สีก็จะแตกต่างกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ก่อน เก็บไว้ก่อน อันที่สองนะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่หน้าหัวใจนะคะ ไม่มีแท็ก แล้วก็ไม่มีแพ็กเกจค่ะ มาเปิดดูกันเลย นี่นะคะ นิ่มสโลว์นะคะ เรามาดมกลิ่นกันค่ะ ก็ไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ นี่นะคะ สโลว์นิดๆนะคะ เดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะคะ ค่ะ ต่อไปถึงคิวสไลม์สีใสของเรานะคะ โอเค เราก็จะมาแกะกันเลยนะ ก็จะลื่นๆนะคะ อุ้ย ว้า เดี๋ยวก่อนนะคะ ค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ติดมือนะคะ นี่นะมันติดมือเรา ก็หลายวันแล้วเนาะ มันก็ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ได้เล่นอะ ทิ้งไว้จนแบบใสกิ้ง ที่จริงทำแข็งนะ กันเหลวแล้วก็กันติดมือแต่ สุดท้ายมันก็ติดมือเหมือนเดิมนะคะ จะมาฟังเสียงจิ้มกันก่อนนะคะ ก็โอเคค่ะ เสียงจิ้มฟินนะคะ มันจิ๋วๆนะคะ คือเราไม่ค่อยทำเยอะ เป็นคนที่แบบ ประหยัดมาก เอ้ย นี่นะคะ ก็คือสลามของเราก็ แผ่ได้บางมากเลยนะคะ โอเค มีเสียงรบกวนนิดนึงก็ขออภัยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมอ่ะ ค่ะก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Channel ทีตูน Channel ของ <laughs> ฝากกดติดตามทีตูนของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เย้